สวัสดีครับ สถานีบ้านนอก วันนี้มาใส่ปุ๋ยข้าวโพด ฝนตกครับเมื่อวานนี่ ตกแฮง เลยมาใส่ปุ๋ย นี่คือนวัตกรรมใหม่นะครับเนาะ แต่กี้ใส่กะคุ ใส่กะคุแล้วก็เอาซ้อนตักใส่ สมัยซุมื้อนี่เปลี่ยนแล้วครับ มาเป็นแบบนี้เนาะ ท่อ PVC นี่ครับ เจาะรูแล้วเอานิ้วโป้บีบจั่งซี้ครับ ให้ไหลหน่อยไหลยาว ไหลหน่อยไหลแฮงเนาะ
บ่ได้เอาถ้วยมา
แล้วก็นี่คือถุงปุ๋ยมัด
ตักโหลดมา
ครับ
หน่อย
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับ คิดค้นเอา อันไหนมันสิเร็วกว่าแบบเก่า แบบใหม่เพิ่นก็คิดหาเอาเนาะ เนาะ แบบใหญ่ นี่แหละครับ แนวใส่ปุ๋ยเนาะ ถุงปุ๋ยครับ ถุงปุ๋ยตัด แล้วก็ท่อ PVC ที่เหลือใช้ครับ โอ้ เวลาปล่อยปุ๋ยครับ ให้มันไหลแฮงก็เปิด ให้มันไหลค่อยก็กดไว้ หลายคนหลายท่านเพิ่นอาจสิเคยเห็นแล้วเนาะครับเนาะ มันก็มีอีกหลายคนที่เพิ่นก็บ่ฮู้คือกัน ผมเลยมานำเสนอให้พี่น้องได้เห็นเนาะครับเนาะ ผู้เพิ่นมีเงินมีทุนแหน่เพิ่นก็ซื้อเครื่องพ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าทุนหน่อยก็ใช้นวัตกรรมแบบนี้แหละครับ ผลิตเอาเอง วิธีการใส่นะ ย่างลากไปนะครับเนาะ
ได้น้อยใช้หลาย มันได้ใหญ่ใช้
นี่นะครับ
แปลงไปแปลงมา
นี่นะครับ มันลงจั่งซี้ล่ะ มือเพิ่นก็สิกำปิด กำปิด สิลงแบบนี้ นี่ครับ อันนี้คือข้าวโพดหวานเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เดี๋ยวก็สิได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามนี่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนบ้านนอกครับผม สวัสดีครับ